วันนี้เราก็พาทุกท่านมาชมตัว เกียร์นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์บล็อกนะครับที่มีสเตอร์หรือมีมูเล่นะครับ อีกด้านหนึ่งจะเป็นตัวเสียบ ด้านนี้จะเป็นที่เสียบจำปาของสเตอร์นะครับ เรียกว่าจำปา สิบเจ็ด มิล แล้วก็จำปา ยี่สิบ มิลครับ เดี๋ยววันนี้เรามาถอด ถอดดูด้านในนะครับ ดูขนาดเฟือง ครับ เปิดดูด้านในเลยนะครับ แล้วดึงขึ้นมาครับนี่ครับ อันนี้เป็นจำปาแล้วก็มีแกนแกนแกนจำปาด้านในนะครับ เป็นจำปาวิ่งด้านในอีกทีหนึ่งนะครับ มีลูกปืน อันนี้เป็น ดอกจอกนะครับ ทำมาดีมากนะครับ ตัวนี้ ดอกจอก ดอกจอกวิ่งหมุนอยู่ด้านนี้นะครับ ดอกจอกหมุน ดอกจอกหมุนอยู่เปล่าๆนะครับ แล้วก็มีตัวนี้เป็นตัวขบนะครับ ตัวขบเฟือง ตัวขบเกียร์ ตัวเปลี่ยนเกียร์นะครับ เกียร์ก็จะวิ่งเข้ามาที่ จำปาด้านในของเฟืองตัวนี้นะครับ มีจำปาอยู่ด้านใน นะครับ โดยตัวล่างนี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัววิ่ง ตัววิ่งนี่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับ หมุนวิ่ง วิ่งแล้วก็ล็อกนะครับ เราจะวิ่งไปล็อกล็อกตัวหน้าตัวหลังนะครับ ตัวหน้าหรือตัวหลังนะครับ ไอตัวนี้มันจะหมุนอยู่นะครับ ตัวจำปาตัวนี้จะหมุนอยู่เปล่าๆนะครับ นะครับจำปาหมุนแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะหมุนนะครับ ตัวนี้จะเป็นจำปาสั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวจำปาที่เครื่องนะครับ เสียบเข้าไป นะครับ พอที่เครื่องเสียบหมุนมันหมุนก็จะทำให้ตัวนี้หมุนไปด้วยนะครับ จริงๆก็คือเรียกว่าถ้าเป็นรุ่นที่ไม่มีไอ้ตัวเนี้ยไม่มีไม่มีทางออก ไม่มีตัว ต่อมาด้านนี้เขาก็จะปิดเลย ก็จะปิดก็คือจะมีจำปาอยู่สี่ตัวนะครับ หมุนแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะหมุนเครื่องหมุนแบบนี้นะครับ เครื่องหมุนขวา เวลาเราใส่เกียร์หมุนขวาเขาก็จะหมุนขวามานะครับ หมุนขวา แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตัว ไอ้ตัวนี้ก็จะวิ่งเข้าวิ่งออกนะครับ วิ่งเข้าไปด้านนู้นหรือวิ่งกลับมาด้านนี้ นะครับ เดี๋ยวเราเอาตัวจำปาตัวบนลงไปใส่อีกตัวหนึ่งนะครับ อย่างนี้นะครับ จำปาตัวบนเขาก็จะหมุนอย่างนี้นะครับ หมุนไปเรื่อยๆ ตัวล่างก็หมุนซ้ายตัวบนก็หมุนขวานะครับ ก็ขึ้นอยู่กับตัวนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับจำปาตัวนี้ว่าจะวิ่งไปเกาะดอกจอกตัวบนหรือตัวล่างนะครับ ตัวหน้าหรือตัวหลังนะครับ จะไปเกาะดอกจอกตัวนี้ตัวบนหรือจะไปเกาะตัวล่างนะครับ การเกาะก็คือจะเสียบเข้าไปในนี้นะครับ ดอกจอกจะเกาะก็คือเกาะอย่างนี้นะครับ ล็อก ดอกจอกล็อกปุ๊บมันก็จะติดตัวนี้ นี้พอติดตัวนี้ปุ๊บจำปาตัวนี้จะคาอยู่กับเพลานะครับ คาอยู่กับเพลาตัวนี้ มันก็จะหมุนไปพร้อมกันนะครับ เราจะคาตัวนี้ ไปพร้อมกัน เดี๋ยวเราใส่กลับเข้าที่เดิมนะครับ นี่นะครับ ดอกจอกตัวนี้ก็จะหมุนหมุนไปเรื่อยๆตัวล่างหมุนยังไงไอ้ตัวนี้ก็จะอยู่เฉยๆ นะครับดูนะครับ นี่นะครับ ตัวล่างหมุนตัวนี้ก็อยู่เฉยๆเพราะเขาอยู่ตรงอยู่กับเพลาตัวกลางนะครับ โดยมีแกนคันเขี่ยตัวนี้นะครับเรียกว่าคันเขี่ยตัวนี้จะเป็น ก้ามปูนะครับ ก้ามปูเขี่ย ก็จะเขี่ยแล้วก็หมุนไปอย่างนี้นะครับ ก้ามปูเขี่ยก็พอเขี่ยขึ้นเขี่ยลงก็จะไปเกาะกับดอกจอกตัวล่างเขี่ยขึ้นก็จะมาเกาะกับดอกจอกตัวบนตัวนี้นะครับ แล้วเรามี ตัวนี้เสียบอยู่ ดูด้านนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ดอกจอกเสียบ จำปา ตัวดอกจอกจะหมุนอยู่บนจำปาเปล่าๆนะครับหมุนโดยที่มีลูกปืนอยู่นี่นะครับ ตัวลูกปืน มีลูกปืนเกาะปืนเกาะดอกจอกอยู่นะครับ ก็จะคล้องอยู่ ด้วยกันอย่างนี้นะครับ แล้วเสียบเข้าไป ครอบเข้าไปให้เวลาที่เราหมุน ตัวนี้นะครับเวลาที่หมุนขวานะครับหมุนขวาตัวนี้เขาจะหมุนซ้ายเพราะตัวนี้จะเกาะกับอยู่กับดอกจอกตรงข้ามนะครับ อย่างนี้นะครับ ดอกจอกตรงข้าม นะครับ อันนี้สวมอยู่นะครับเขายังไม่ทำงานเพราะยังไม่ตบเกียร์นะครับเราเราตบเดินหน้า ตัวจำปาด้านล่างจะวิ่งขึ้นมาเกาะดอกจอกด้านบนนะครับก็จะทำให้ตัวนี้หมุนขวานะครับหมุนไปหมุน เฟืองท้ายนะครับ ทีนี้พอเรา พอผลัก ผลักลงล่างมันจะหมุนหมุนถอยหลังนะครับตอนนี้หมุนถอยหลังก็คือหมุนถอยหลัง หมุนถอยหลังนะครับ เราดูดูตัวนี้นะครับหมุนขวาสเตอร์เขาจะหมุนขวาแบบนี้นะครับดึงโซ่ไปข้างหน้าตัวนี้จะหมุนถอยหลัง พอเราผลัก ว่างก็จะว่างนะครับเดินหน้าก็เดินหน้าเดินหน้าก็จะหมุนขวาอย่างนี้นะครับ เมื่อห้า ห้าต่อสี่นะครับก็เพราะอย่างนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้สิบห้าตัวนู้นสิบสองนะครับ สิบสองกับสิบห้าก็ห้าต่อสี่ นะครับ ตรงนี้เราประกอบเก็บกลับเข้าที่เดิม เรา หยอดน้ำมันเข้าไปก่อนเพราะว่าเราเวลา เดี๋ยวเราจะได้ไม่ต้องกรอก นะครับ น้ำมันเครื่องอันนี้เราใช้น้ำมันเครื่องธรรมดานะครับก็ได้ น้ำมันเครื่องธรรมดาเราจะล้างเครื่องได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าเราใช้น้ำมันเกียร์ก็จะดีแต่ตรงนี้มันก็เหมือนกับ เกียร์ รถนะครับก็ใช้น้ำมันเครื่องธรรมดานะครับเบอร์สี่สิบ น้ำมันเครื่องดีเซล ก็ได้น้ำมันเครื่อง หล่อลื่นเครื่องยนต์อะไรพวกนี้เพราะตัวนี้มันไม่ได้ร้อน ไม่ได้ทำงานหนักมากนะครับ เรียบร้อย ใส่น้ำมันเกียร์เข้าไปแล้ว สำหรับท่านที่จะหานำไปใช้นะครับก็ หาได้เลยนะครับ เกียร์เดินหน้าถอยหลังอเนกประสงค์ ห้าต่อสี่นะครับตัวเครื่องหมุนห้าตัวนี้หมุนสี่ ตัวนี้เราเอาไปต่อกับเฟืองท้ายนะครับเพื่อไปพ่วงเฟืองท้าย เอาเฟืองท้ายมาใส่มอเตอร์ไซค์นั่นเอง เรียกง่ายๆก็คือเอาเฟืองท้ายมาใส่มอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วเรายังมีหลายแบบนะครับทั้งเฟืองท้ายใส่มอเตอร์ไซค์เอาเครื่องยนต์มาฉุดเฟืองท้ายก็ได้นะครับเพราะว่าเรามีมีสเตอร์มีโซ่ตัวนี้ก็ดึงได้นะครับเอาเครื่องมาดึงตรงนี้ก็ได้หรือตัวนี้เป็นมูเล่ก็สามารถที่จะดึง โซ่ เรียกว่าดึงสเตอร์ ดึงสายพาน ก็ไปขับเฟืองท้ายได้เหมือนกันนะครับ เรียบร้อยนะครับเราก็เอามาให้ท่านดูนะครับสำหรับชุดนี้นะครับเป็นเกียร์อเนกประสงค์ นะครับ เกียร์อเนกประสงค์ที่ใช้ในการ ขับเคลื่อนเฟืองท้ายนะครับ ครับสองตัวนี้นะครับก็เป็นตัวยอดนิยมนะครับที่เรานำไปใช้ test ให้ดูเอามาให้ดูนะครับ ตัวนี้คือตัวที่ถอด นะครับทั้งสองตัวนี้นะครับคุณสมบัติเหมือนกัน เขาจะเป็นตัวที่ใช้กับ แดดนะครับเสียบจำปายี่สิบมิลนะครับ จำปายี่สิบมิลนะครับ ในนี้ในเบ้าก็จะเป็นเบ้าเบ้าตันนะครับ ใส่เข้าไปก็จะตัน ไม่ได้ไม่ได้ทะลุนะครับทะลุไม่ได้เพราะมันเป็นกันน้ำมันด้วย นะครับจำปาแดด จำปาสเตอร์ ที่คล้องโซ่นะครับเอาสเตอร์ออกแล้วก็ เอาตัวนี้สวมเข้าไปที่เครื่องยนต์ได้เลยนะครับกรณีที่ใช้เครื่องยนต์นะครับเพื่อขับเคลื่อน เฟืองท้าย ถ้าเราไม่ขับถ้าเราไม่ได้ใช้เครื่องยนต์ นะครับไม่ได้ใช้เครื่องมอเตอร์ไซค์ เราจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ เราไม่ใช้เครื่องมอเตอร์ไซค์เราก็ใช้ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ไม่ใช้นะครับรูที่เสียบจำปาไม่ใช้เราก็ใช้เครื่องยนต์ขับตรงนี้เลยนะครับเอาเครื่องยนต์ลากตัวนี้ไปเลยนะครับแต่จะต้องมีคลัตช์นะครับมีคลัตช์เพื่อจะให้ตัวนี้หยุดไม่งั้นเราใส่เกียร์ไม่ได้นะครับ เวลาใส่เกียร์ก็ต้องให้หยุด ให้ให้ระบบหยุดหมุนก่อนนะครับ ถึงจะใส่เกียร์ได้นะครับ ก็ สำหรับชุดนี้เราก็เอามาแกะมานำเสนอมาทดสอบให้ดูครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณมากครับสำหรับทุกท่านที่สนใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ